ค่ะสำหรับวันนี้นะคะของการองค์ความรู้นะคะในเรื่องของสำนักของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ห้านะคะเรื่องการยกระดับความปลอดภัยทางน้ำฝั่งทะเลอันดามันนะคะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอแนะนำผู้ที่เราเชิญมาคุยพูดคุยกันวันนี้นะคะขออนุญาตให้พี่แนะนำตัวค่ะ
ครับก็ ขออนุญาตนะฮะ ตัวแทนของจพห้านะฮะ ผมณชพงศ์ประณิต เจ้าพนักงานตรวจเรือชำนาญการสำนักงานเจ้าท่าสาขาภูเก็ต ครับเป็นตัวแทนของจพห้า ก็
อืมค่ะน้องอีกท่านหนึ่งค่ะ
ครับผมนายภักดิพงศ์สุขุมมิตรนะครับ เจ้าพนักงานขนส่งนะครับ จากจพห้าครับผม ครับ
ค่ะวันนี้นะคะในในเรื่องของการยกระดับความปลอดภัยของทางชายฝั่งอันดามันเนี่ยอยากให้พี่ได้มาเล่าถึงว่าที่มาของการยกระดับตรงนี้มันมีที่มายังไงบ้างอะค่ะ
ครับ ที่เมื่อวานนะฮะ ทางท่านที่ปรึกษาท่านผอ.สมนึกท่านผอ.สวนผึก ได้ให้ข้อเสนอแนะและก็ข้อแนะนำมาสำหรับของกลุ่มจพห้านะ ก็ในกรณีที่การนำเสนอของข้อมูลเมื่อวานนะครับก็ ควรจะใส่รายละเอียด เข้าไปให้เป็นข้อมูลให้น่าสนใจ อย่างเช่นเสื้อชูชีพซึ่งมันก็มีอยู่ทั่วไปที่เรานำมาเสนอเรื่องของมาตรฐานเรื่องของอุปกรณ์ ก็ควรจะไปเอา เสื้อชูชีพหรือเหตุการณ์ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับมานำเสนอ อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งทางกลุ่มเราก็ได้ไปแก้ไขเพิ่มเติมอยู่แล้วใช่ไหม ครับ ตอนนี้ผมก็จะขออนุญาตเลยนะฮะว่าการยกระดับ ความปลอดภัยทางน้ำของพื้นที่ฝั่งทางทะเลอันดามันเนี่ย พอพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่มีของเราก็ทำมาโดยต่อเนื่องทั้ง กรมเจ้าท่าอยู่แล้วจะโฟกัสเข้าไปที่ว่ายกระดับเนี่ยมันหมายถึงอะไร จุดตายจุดแข็งของ เขตห้านะครับฝั่งอันดามันเนี่ยมันคืออะไร คืออย่างนี้นะฮะขออนุญาตนำเรียนก็คือว่า ตอนนี้ทางฝั่งทะเลอันดามันซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาลปัจจุบันคือคสช.เนี่ย ประกาศออกมาแล้วนะครับ ผ่านทางคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ให้ทางฝั่งทะเลอันดามันให้เป็นมาริไทม์ฮับ หรือศูนย์กลางทาง ศูนย์กลาง การท่องเที่ยวทางทะเลโลก นะฮะ เพราะงั้น พอรัฐบาลมีนโยบายอย่างนี้ขึ้นมาเราเอง ในฐานะที่ดูแลความปลอดภัยทางน้ำทางทะเลโดยตรงเนี่ย ก็จะต้องยกระดับทุกด้านเลย นะครับไม่ว่าเรื่องของปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของมารีนาฮับ นะฮะที่เราจะต้องมารองรับเรื่องของ ในการสร้างมารีนาที่จะรองรับเรือสำราญทั้งหลายจากทั่วโลกที่จะท่องเที่ยวเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าเรือที่ได้มาตรฐาน ในเรื่องของระบบการควบคุม วี ที เอ็ม เอส ซึ่งทางฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยก็จะติดตั้งศูนย์ควบคุมการจราจรทางน้ำทั้งหมด ก็จะแล้วเสร็จก็น่าจะประมาณปลายปีนี้เฟสสามนะครับ ซึ่งในงบจากของกลุ่มจังหวัดและก็ของจังหวัดทางฝั่งอันดามันเนี่ย ประมาณร้อยล้านบาท ซึ่งก็จะเหลืออยู่ทางจังหวัดสตูลที่ยังไม่ครบรูปก็น่าจะปีหน้าทางกรมเจ้าท่าก็คงจะ ตั้งงบขึ้นมานะฮะ แล้วก็กฎหมายของเราเนี่ยที่ล่าสุดคือกฎข้อบังคับการตรวจเรือฉบับที่ สี่สิบสาม ที่ว่าจะให้เรือโดยสาร ตั้งแต่ ยี่สิบห้า คนขึ้นไป ยกเว้นเรือหางยาวนะครับ จะต้องติดระบบ เอ ไอ เอส ระบบติดตามเรือแสดงข้อมูลต่างๆของเรือเนี่ยนะครับว่า เป็นเรือของใครใช้ความเร็วเท่าไหร่ กว้างยาวลึกขนาดไหนเป็นเรือประเภทอะไร วิ่งจากไหนไปถึงไหน สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้สามปี นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับยกระดับขึ้นมา ใครจะชนใครใครจะบรรทุกเกินเราสามารถเช็คได้เลย เรือจมเรือล่มเราเช็คได้หมด นะครับ
อันนี้ขออนุญาตตัดนิดนึงคืออย่างในส่วนของเราบังคับให้เรือเขาติดเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยในส่วนตรงนี้คือเรือเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้เองหรือเปล่าคะหรือว่าเราทางหน่วยงานภาคราชการจะมีส่วนไปช่วยตรงนี้เขาด้วยอะค่ะ
ครับก็ ค่าใช้จ่ายตรงนี้เป็นทางเจ้าของเรือจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ถือว่าเป็นอุปกรณ์ประจำเรือที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานประจำเรือ ต้องมี ถ้าไม่มีเราก็ไม่สามารถที่จะออกใบอนุญาตได้ครับ ครับอันนี้ก็คือจะแสดงให้เห็นว่าเราจะต้องมีมาตรการยกระดับ ไม่ว่า เราประกาศเขตควบคุม ห่างจากฝั่งพันเมตรทั้งฝั่งอันดามันเลยเรือจะต้องมีความเร็วไม่เกินห้าตันห้าน็อต นะฮะถ้าเกินก็โทษปรับ แล้วก็เป็นไอเทมเป็นโมเดลของเขตห้าเลยครับเรือจะออกจากฝั่งจะต้องสวมเสื้อชูชีพออก ทุกลำแล้วปฏิบัติกันเหมือนหมดเหมือนเหมือนกันหมดเลยหรือว่าการบรรทุกเกินเนี่ยเรายอมไม่ได้ นะครับอันนี้คือ คือเรา คือเรายกระดับกันทุกด้านเลย นะฮะ ไม่ว่าจะเรื่องของการอบรมคนประจำเรือซึ่งเราก็อบรมมาได้ตั้งยี่สิบเจ็ดรุ่นแล้ว ประมาณ สองถึงสามพัน คนแล้ว นะครับ แล้วก็ เอ่อพวกเสื้อชูชีพเก่าเสื้อแลกใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำดำเนินการมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ
อันนี้เป็นโครงการที่ที่เราดำเนินการมาตลอดนะคะ ค่ะแล้วแล้วที่อย่างที่ที่พี่รัชพงษ์เล่ามาเนี่ยแล้วในส่วนของมาตรการความปลอดภัยของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคของเราเองของเขตห้าเนี่ยมีกี่มาตรการแล้วแต่ละมาตรการเรามุ่งเน้นในเรื่องอะไรบ้างที่ให้พี่ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับในส่วนของรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวทาง น้องภคีพงศ์ก็จะเล่ารายละเอียดถึงทั้งหมดเจ็ดมาตรการใช่ไหมครับน้องนำเสนอได้เลยครับ
ก็คือมาตรการที่หนึ่งนะครับที่ได้ดำเนินการของ ฝั่งอันดามันนะครับทางเขตห้าก็คือหนึ่งคือการให้ความรู้ ของ คนประจำเรือก็คืออย่างเช่นการอบรม โครงการอบรมคนประจำเรือแล้วก็ รวมไปถึงการประชุม เจ้าท่าพบผู้ประกอบการเรืออย่างนี้คือทำความเข้าใจของ ทั้งคนประจำเรือแล้วก็เจ้าของเรือด้วยครับ ในส่วนมาตรการที่สองนะฮะก็คือการ อำนวยความสะดวกและการให้การสนับสนุนก็คือ ในในหกจังหวัดนี้จะมีท่าเทียบเรือที่ หลักๆก็คือจะมีเจ้าพนักงานประจำท่า เพื่ออำนวยความสะดวก ของของแต่ละ ท่าเทียบเรือนะครับแล้วก็ อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ ออกหน่วย บริการประชาชนเคลื่อนที่นะครับก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกในแต่ละพื้นที่ที่ยังแบบยังห่างไกลจาก จุดให้บริการของเจ้าท่าในในแต่ละจังหวัดนะฮะ แล้วก็มาที่มาตรการที่สามก็คือการให้มีความส่วนร่วมภาคประชาสังคมโดยให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการคิดก็คือการจัดประชุมเจ้าท่าพบประชาชนเจ้าท่าพบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อการเป็นการบูรณาการความคิดในการแก้ไขปัญหาในท้องที่อะฮะ ครับ ในส่วนมาตรการที่สี่นะครับ การจัดระเบียบการจราจรทางน้ำให้มีความสำคัญและรวมถึงภาคประชา ประชาสังคมในตั้งแต่กระบวนการคิดก็คือการจัดระเบียบโซนนิ่ง ของพื้นที่จอดเรือ พื้นที่แบ่งเขตว่ายน้ำพวกนี้ฮะในในแต่ละพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับ
อันนี้คล้ายๆของพัทยาโมเดลไหมคะที่แบ่งโซนนิ่งของเรือของจุดเล่นน้ำจุดอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับ
คล้ายๆกัน
แล้วก็ก็มีระบบ อี ที เอ็ม เอส อย่างที่ นายช่างณัฐพงศ์ได้ได้ว่าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่มาตรการที่ห้านะครับการสร้างเครือข่ายภาคประชาสังคมนะครับ อ่าก็ ก็ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการจัดทำ คู่มือที่แบบว่า คู่มือศูนย์เอ่อ
คู่มือ
ก็ ได้จัดทำคู่มือ บัญชียานพาหนะของทั้งฝั่งอันดามันคือจะรวม ศูนย์เครือข่ายอะฮะ จะรวมว่าในในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอ่ะ มี หน่วยงานที่รับผิดชอบทางถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะมีหน่วยงานไหนที่ต้องรับผิดชอบมั่งในหน่วยงานนั้นมีอุปกรณ์ส่วนไหนที่จะเข้ามาบูรณาการในการช่วยเหลือ ในแต่ละพื้นที่อะครับ
นี่คือการบูรณาการทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ในส่วนมาตรการที่หกนะครับการบังคับใช้กฎหมายพวกนี้ก็คือ เป็นการออกตรวจตาปราบปรามทั้งก่อนเทศกาลแล้วก็ในพื้นที่ ในอย่างสม่ำเสมอครับ มาตรการที่เจ็ดนะครับมาตรการสุดท้ายก็คือการประชาสัมพันธ์ อย่างเช่นในการออกตรวจทุกครั้งอ่ะจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ไปอย่าง ห้ามวิ่งเรือเกินห้าน็อตในบริเวณที่การจราจรที่มีการคับคั่งนะครับ ครับโดยรวมๆก็ประมาณนี้
ทั้งทั้งหมดก็คือเจ็ดมาตรการนะคะที่
ครับ
สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ห้าดำเนินการนะคะหลังจากที่เราดำเนินการมาแล้วเนี่ยระยะเวลาในการดำเนินการตั้งแต่เริ่มจนถึงปัจจุบันนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วอะคะที่ใช้มาตรการเจ็ดมาตรการนี้ หรือว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มปีนี้หรือว่ามันเริ่มมาก่อนหน้านี้
แต่ละมาตรการเนี่ยนะครับไม่ว่าเรื่องการอบรมคนประจำเรือเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยดำเนินการต่อเนื่องมานานแล้วครับ นะฮะ แต่ว่าตรงโฟกัสณปัจจุบันเนี่ยที่ทางรัฐบาลที่เราต้องยกระดับให้เป็นมาตรฐานสากล นะฮะเนื่องจากเราประกาศตัวแล้วจะต้องเป็น Maritime Hub นะฮะเพราะงั้นณขณะนี้ก็ ทางรัฐบาลเองก็ จะ ประกาศนโยบายมาแล้วว่าให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยให้แสดงมหกรรมเรือยอชต์โลก นะฮะน่าจะเป็นปลายปีนี้ เพราะงั้นของทางน้ำเราเนี่ย ที่เป็นภารกิจโดยตรงเนี่ยก็ต้องขยับกันทุกด้าน นะฮะ ก็เลย เข้มข้น ตอนนี้นะฮะครับ
แล้วแล้วจากการที่เรามีมาตรการความปลอดภัยเนี่ยมันมันทำให้ลดอุบัติเหตุหรืออะไรลดลงเราเคยได้ได้ลองมีสถิติหรือเปรียบเทียบจากที่เราไม่มีมาตรการนี้มาบ้างไหมอะคะ
ครับก็ทุกคนก็สัมผัสได้นะฮะ ว่า ไม่ว่าช่วงเทศกาลมากี่ปีแล้วนะฮะ ความตายเป็นศูนย์ นะฮะ ความตายเป็นศูนย์ ทางน้ำ อย่างที่ล่าสุดนะฮะที่เราสัมผัสได้ก็อย่างของเรืออ่าวนางพิเศษที่ไฟไหม้อันนั้นก่อนเทศกาลนะฮะที่ว่ามีผู้เสียชีวิตเด็ก ผู้หญิงอายุเท่าไหร่สิบสองขวบใช่ไหม ที่เสียชีวิตโดนไฟคลอกอยู่ตรงข้างห้องน้ำในห้องน้ำ นะฮะ มันก็เกิดจากพวก man error นะฮะความประมาทความอะไรของคนนะนะ แต่เนื่องจากว่าเราได้มีการอบรม การซักซ้อมเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วก็อบรมคนเรือโดยต่อเนื่องมาเนี่ย ก็จะเห็นว่า คนเป็นจำนวนเป็นร้อยนะฮะแต่เราก็สามารถที่จะมีระบบการจัดการโดยเฉพาะคนเรือนะ ก็สามารถที่จะติดต่อเครือข่ายช่วยเหลือผู้โดยสารให้รอดปลอดภัยกัน แทนที่จะเสียชีวิตกันเป็นจำนวนมากกลับกลายเป็น ช่วยได้หมดเลยยกเว้นคนที่อยู่ห้องน้ำเนี่ยคือเหตุสุดวิสัยจริงๆซึ่งทางทางทาง ผู้เสียหายหรือทางนั้นนะฮะพ่อแม่เขาเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นดัชนีตัวชี้วัดได้ว่า เรื่องความปลอดภัยทางน้ำเนี่ย เราทำแบบเข้มข้น แล้วก็ความตายเป็นศูนย์จริงๆนะฮะแต่ทีนี้ว่าเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยเราบางทีเราก็ห้ามไม่ได้ แต่ว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราจะทำยังไงให้ไม่ให้มีผู้เสียชีวิต หรือการช่วยเหลือการเยียวยาหรือการอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการมาโดยตลอดนะฮะ ครับ
คุณธิดามีอะไรอยากสอบถามมีนายชลไหมคะ
ในส่วนของอาการตรวจอะค่ะในการยกระดับความปลอดภัยทางน้ำอะค่ะเรามีการสุ่มตรวจตลอดหรือว่าตรวจทุกลำเรือที่ของนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับก็วันนี้ท่านผอเขตท่านผอวิชัยคำคงก็ ท่านก็มานั่งฟังอยู่ด้วยนะครับ ก็ อันนี้เป็นนโยบายของท่านเลยนะฮะ ท่านนี่จัดชุดเฉพาะกิจทุกปี ปีละสิบ สิบชุดสิบเอ็ดชุดสิบสองชุดนะฮะออกทุกเดือนนะ ไม่ต้องห่วงฮะรีเช็คกันทุกแทบจะตารางเมตรเลย นะตรวจแล้วตรวจอีกทั้งในเจ้าของพื้นที่แล้วก็ของเครือข่ายไม่ว่าเป็นตำรวจน้ำอะไรต่างๆเยอะแยะเลยครับ แล้วจับปรับหนักฮะไม่มี ขอไม่ได้เลยฮะอันนี้เป็นเป็นมาตรการที่เราบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ว่าจะบรรทุกเกินเรื่องของอุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานเรื่องใบอนุญาตขาดอายุต่างๆเราดำเนินการโดยตลอดนะครับ ครับ
ในตอนที่ตรวจนะคะก็กับชาวต่างชาตินะคะมีปัญหาไหมคะ
ปัญหายังไงบ้างครับ
ปัญหาในการที่เราเข้าไปตรวจหรือว่าเรือมี safety ที่ไม่ไม่ไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาไหมคะ
เขาเขาจะห่วงในเรื่องของความไม่สะดวกของเขาเวลาเราลงไปตรวจอะไรอย่างนี้มันมีปัญหาตรงนั้นไหมคะ
อ๋อไปถึงอุปกรณ์ต่างๆไม่ได้มาตรฐานทาง ต่างชาตินี่เขา นะฮะมันมีทั้งสองสามด้านนะครับ คือ ถ้าต่างชาติเนี่ย เรือบาง ก็ก็ต้องยอมรับนะเรือบางลำเราก็ไม่ได้มาตรฐานจริงๆนะฮะ นะ แต่บางอย่างมันเป็นเรื่องของภูมิปัญญาชาวบ้านที่เรือวิ่งไปตามเกาะตามอะไรนะครับบางทีเสื้อชูชีพเราเองก็ยังไม่ได้มาตรฐาน แต่อย่างน้อยมันก็มีนะฮะ แล้วก็ดูจากมาตรการจากอะไรต่างๆเนี่ย ทางชาวต่างชาติเนี่ยเขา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 พอใจนะฮะแล้วยิ่งเราไปบังคับให้เขาใส่เสื้อชูชีพก่อนออกก่อนอะไรเนี่ยเขาให้ความร่วมมืออย่างดีนะฮะชาวต่างชาติเนี่ย เขาเขาเขายินดีเลย แต่เขาก็เข้าใจว่าเรือบางทีบ้านๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าถ้าเรือใหญ่ๆมีมาตรฐานเนี่ยโอเคอยู่แล้ว นะฮะก็จะมีปัญหาส่วนมากก็จะเป็นเรือเล็กๆเรือชาวบ้านชาวบ้านเช่าเหมาลำไปตกปลาแถวตามเกาะตามอะไรหรือเรือประจำทางเล็กๆตามเกาะนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ก็พยายาม ปรับขึ้นมาอย่างที่เรามีโครงการแจกเสื้อชูชีพเก่าแลกใหม่อะไรเงี้ยกลุ่มเป้าหมายเราก็ไปให้พวกเนี้ย นะฮะตอนนี้ พอเรือเล็กๆเขา บางลำที่เขามีเสื้ออุปกรณ์ได้มาตรฐานแล้วดีแล้วเนี่ยไอ้นักท่องเที่ยวก็ไปใช้ลำเนี้ยไอ้ลำที่ไม่ได้มาตรฐานก็อยู่ไม่ได้มันก็เป็นการกดดันในกลุ่มเอง แล้วเรือพวกเครือข่ายเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ให้เขาเนี่ยมาตั้งเป็นกลุ่มเป็นชมรมเป็นสมาชิก ซึ่งมีปัญหาเราก็เรียกประชุมเรียกพูดคุยนะฮะซึ่งเขาก็ยินดีเพราะว่า เป็นเป็นเป็นรายได้เป็น เป็นที่ประกอบอาชีพของเขาอะนะฮะ ก็ก็ ก็มีปัญหาก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะจากพี่ณชพงศ์นะคะแล้วก็น้องภักดีพลนะคะที่ได้มาแชร์องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการยกระดับความปลอดภัยชายฝั่งทะเลอันดามันนะคะให้สมกับ สามร้อยหกสิบห้า วันอันดามันปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะ